สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอเลชาแนลสวัสดีค่ะโอ้ยเจ๊กว่าอยู่น้ำหน้าตัวเล็กอันนี้มาจากไหนเนี่ยโอ้ย
ตะลีชาแนลค่ะ ออกมาจากทางหลังพี่เอ
อันนี้มันช่องเอเลชาแนล โอ้ยอะไรเถียงกันนะครับพี่น้องมันนี่ก็มาทำเมนูปาร์ตี้ตอนเย็นกันนะคะฉลองบ้านใหม่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เนี่ย มีเมนูอย่างแนวดิค่ะ นี่ อันว่ากสิว่าตีนไก่กับสิหยาบเนาะเท้าไก่
เท้าไก่
จะเท้าไก่ย่างค่ะพี่น้องเคยกินมั้งค่ะนี่แต่หลายๆคนก็ไม่เคยกินตัวเล็กเคยกินบ่
บ่เคยจ้า
นี่
พี่เอกบอกว่าเลิก
เป็นเมนูแบบนั่งเล่นได้โดนๆนะคะนั่งแทะ กินไป
อันจีน้ำชากับว่าแน่
แล้วก็ไม่ยังนี่โชว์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 
อันนี้ปู
ได้ล่ะไงวะ
ปู ใหญ่อยู่ ซัมฝ่ามือซัมหนาเลยอ่ะ
เมนูปูม้านะคะ
ซัมหนาเลยอ่ะ
น่าจะเป็นย่างค่ะ
ซัมหนาน่ะ
ใส่มัน
ซัมอีหลี
โอ้ฉันมันตามโตมันตั้งหนาเลย
เออพี่เอกหนาใหญ่
เอาไม่ยังนั่น
อ๋อ
กุ้งมาเอาไปมา
กุ้ง อันนี้จะเอาแกะนะ เอา
กุ้งนี้ก็จะเป็น เมนูอย่างแน่นอนกุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็
กุ้งใส่ปลาย่าง
ไปย่างค่ะย่างกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะตอนนี้ก็เตรียมของอยู่กับน้องตัวเล็กสองคนนะคะ
เป็นลูกมือพี่เอกคือเกาค่ะ
จ้า
บอกว่าคือเกาเธอแหละเป็นลูกมือพี่เอกจะหลอดเลือดจะหลอดกับตกหลอดติดเดา
เอามันต้องเคยเห็นน้ำกันอยู่บ่
บ่เคยรู้ไม่ได้เห็นกับตาตา
มีแต่เตรียมของอะไรสดจ้ะ
เออแม่ใช่ไหมที่จะเตรียมของอะไรสดบ่เคยมายืนอัน
เคยอยู่ จ้า
บอกสุบอกกันแบบนี้เด้อพี่น้องอันนี้เทื่อแรก ต้องรอดูว่าจะรอดหรือจะร่วง
หนักเลย สิแซ่บหรือว่าแซ่บเดี๋ยวเราไปกินไปเบิ้งตอนกินกันดูแล้วเนาะพี่น้อง
เออ
รอดูตอนกินนะจ๊ะ
จะได้โจกตานะ
เดี๋ยวเตรียมของก่อนต่อกันนะคะพี่น้องเดี๋ยวเราจะชมบรรยากาศตอนกินนะคะว่าจะแซ่บถึงใจขนาดไหนนะจ๊ะ ค่ะตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะ ในช่องนะคะมีคนรอสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดเยอะนะคะก็จะลงให้ดูวันนี้ค่ะ แบบละเอียดนะจ๊ะ
วันนี้พรุ่งนี้ค่ะเอาเรื่องชัวร์
ละเอียดก็เก่าแล้วพี่น้องเพราะว่าคลิปเก่าที่อยู่ในช่องค่ะพี่น้องในเบิ้งมันเร็วเนาะค่ะ หนูกัลงเล่นๆหัวได้ที่แรกพี่น้องตั้งแต่เพิ่งเป็น2 ปีที่แล้วลง <laughs> ตามมื้อนี้ก็จะมาลงแบบละเอียดให้เบิ้งนะจ๊ะ เราดูกันเลยจ้า นี่คือวัตถุดิบที่จะใช้ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะใส่เท่าๆกันนะคะพี่น้องน้ำมะนาว3แล้วก็พริก3กระเทียม3นะจ๊ะแต่ว่าอันนี้จะใส่น้อยนะคะสองถ้วยบ่เท่าไม่เท่าอย่างอื่นนะคะ นี่เนาะอันดับแรกใส่กระเทียมจ้ะ
มาทำอะไรกัน
เทียม3เทียม3ถ้วยนะจ๊ะ แล้วก็พริก ถ้วยที่3จ้ะ ใส่ไปเลย ตำนะคะพี่น้องต่อไปนี้ตำให้ละเอียดนะจ๊ะ ค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ตำได้พอหยาบๆนะจ๊ะเพราะว่ามันตำเนาะค่ะพี่น้องมันก็ละเอียดได้ส่ำนี้ แต่ว่าเราจะนำไปใส่เครื่องปั่นก็ได้นะคะ ไปปั้นค่ะพี่น้องมันก็จะ ได้เนื้อสัมผัสที่ละเอียดกว่านี้ เวลาจิ้มของทะเลหรือว่าของอย่างนะคะมันก็จะติดของ จะติดอาหารดีเนาะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะจ๊ะ ก็ได้ส่ำนี้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาปรุงกันเลยจ้า ค่ะพี่น้องตอนนี้ราดสุดนะจ๊ะลืมใส่รากผักชีค่ะพี่น้อง เทลงไปน้ำกลนนะพี่น้องเดี๋ยวตำอีกที่นึงเนาะใส่ใบนิดนึง นี่ ตำอีกทีจ้ะพี่น้องรอดูกันนะจ๊ะ ค่ะตอนนี้ก็ตำผักชีละเอียดแล้วจะบ่ละเอียดแล้วค่ะพี่น้องหยาบๆเนาะเดี๋ยวมาปรุงกันค่ะว่าใส่ยังไง แรกมะนาวนะจ๊ะน้ำมะนาว1 2 3น้ำปลา2ถ้วยนะจ๊ะ มะนาว3น้ำปลา2แล้วก็น้ำตาล3นะจ๊ะ น้ำตาล3แล้วก็ผงนัวจ้ะ ผงนัวแล้วค่ะกันผู้ใดบ่มากะบ่ใส่ก็ได้ค่ะพี่น้อง แต่ว่านี่ใส่เพราะความนัวนะจ๊ะนี่ไปเลย แล้วก็เกลือครึ่งถ้วยนะคะนี่ครึ่งถ้วย น้ำอุ่น1ถ้วย แล้วก็จะคนคนคนกันเลย มันบ่ได้ปั่นกับพี่น้องมันก็อาจจะบ่ละเอียดเนี่ยจักหน่อยขันปั่นเนื้อมันก็จะเข้ากันกว่านี้เนาะค่ะ มันก็จะเข้ากันมากกว่านี้ คนคนคนให้เข้ากันจากนี้ก็ชิมดูรสชาตินะคะเอาตามที่ชอบนะคะรสชาติที่โดนใจทุกคนนะคะเพิ่มเผ็ดเพิ่มเปรี้ยวเพิ่มหวานเพิ่มหวานเพิ่มเค็มนะคะ ต่อไปไปตักเสิร์ฟกันเลยจ้า ล่าสุดจ้ะพี่น้อง อันเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดเสร็จแล้วเนาะนูซี่แซ่บหลายเบิดอันนี้
หน้าเหมือนพระจันทร์มันปีเลย
กุ้งเบิดจานมา
ดูแล้วสดชื่นกิริยามารยาทเรียบร้อยพูดจาอ่อนหวานจ้า
ต้องเปลือกกุ้ง แทมแทม แทม
<laughs> อย่าเด้อพี่น้องจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะนั้นอยู่ในหลายคนเพราะมันร่วมกันนะครับ
จักจัน ทำไม
สมมติว่าตอนไหนนู้นจิ้มไปเยอะมันบ่แม่น
แม่นว่าโกคีผู้ใดกิน
แม่นจ้ะ
นูดบันบ่แม่นนี่
อันมาปุ๊บนี่ก็เห็นเป็นกองโอโลอันนี้เลย
เออนั่นนั่น
แกงกันละ
แจ้งแล้วหนึ่ง
นั่นยายกับหัว
บอพี่น้องเขาบอกหยอกกันซื้อ
ยายกับหัวแสดงว่าแม่นแน่นี่
บอกหยอกกันซื้ออันเพิ่นมามันก็มีมาเนี่ยละล่ะเพิ่นก็กองกันไว้จังซี่นะความเป็นจริง
ร่วมเท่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 ไปนะ
แต่ว่า
ใจของกลาง
ก็แอบคิดอยู่ด้วยเนาะ
กองกลางนี่ แล้วมันต่างตอนหลัง
ของกลางหาคนเดิน
เอากินต่อสนุกเลยบ่กวนแล้ว
อันดี อันดีตัวทำไม